การนำเข้าและบันทึกเบิกข้อมูล lab catalog การบันทึกและส่งข้อมูลเพื่อเบิกจ่ายค่า lab ในระบบโปรแกรม E claim สปสช.กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. ติดตั้งโปรแกรม E claim เวอร์ชัน 2.10 2. นำเข้าไฟล์ lab catalog 3. การบันทึกข้อมูลสามารถบันทึกข้อมูลได้ 2 แบบคือ 1. บันทึกข้อมูลทีละรายการ 2. บันทึกข้อมูลด้วยการนำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม 4. การปรับโครงสร้างข้อมูล 16 แฟ้ม ซึ่งจะมีขั้นตอนการดำเนินการให้ในลำดับถัดไป ขั้นตอนการนำเข้าข้อมูล lab catalog ติดตั้งโปรแกรม E claim เวอร์ชัน 2.10 ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เลือกที่เมนูตั้งค่าระบบ เมนูนำเข้าข้อมูล lab catalog เลือกไฟล์ Excel ที่ดาวน์โหลดจาก URL catalog.nhso.go.th/labcatalog โดยมีขั้นตอนดังนี้ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เลือกเมนูตรวจสอบรายการ lab เลือกรายการ lab ที่อนุมัติแล้วเท่านั้น กดปุ่ม E claim ส่งออกไฟล์ Excel เพื่อใช้สำหรับนำเข้าในโปรแกรม E claim ต่อไป กดแสดง กดนำเข้า ระบบจะแสดงข้อความแจ้งให้ทราบว่ามีการนำเข้าข้อมูลทั้งหมดกี่รายการ รายการที่ไม่สามารถนำเข้าได้ หน่วยบริการจะต้องทำการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง และนำกลับเข้ามาในโปรแกรมอีกครั้ง กดโอเค รายการที่ไม่สามารถนำเข้าได้ให้คลิกที่ตัวเลข และโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดของ lab ที่มีปัญหาที่ไม่สามารถนำเข้ามาได้ เพื่อแก้ไขต่อไปแล้วกดปุ่มปิด ขั้นตอนการบันทึกข้อมูลเบิกจ่ายสามารถทำได้ 2 วิธีดังนี้ 1. การบันทึกข้อมูลทีละรายการ 2. การบันทึกข้อมูลโดยการนำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม การบันทึกข้อมูลทีละรายการ เลือกเมนูผู้ป่วยนอก บันทึกข้อมูลผู้ป่วยนอก กดปุ่มเพิ่มเพื่อบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลทั่วไป F1 บันทึกข้อมูลต่างๆของผู้ป่วยให้ครบถ้วน เลือกสิทธิประโยชน์เป็น OFC สิทธิข้าราชการ หรือสิทธิอื่นหากมีการเพิ่มเติมในอนาคต เลือกวันที่เข้ารับบริการ บันทึกข้อมูลการวินิจฉัยโรคหรือ F2 บันทึกข้อมูลการวินิจฉัยโรคให้ครบถ้วน บันทึกข้อมูลการผ่าตัดหัตถการหรือ F3 บันทึกข้อมูลการผ่าตัดหัตถการให้ครบถ้วนถ้ามี บันทึกข้อมูลค่ารักษาพยาบาลหรือ F7 โดยการบันทึก lab catalog ให้หน่วยบริการเลือกปุ่มรายการหมวด 7 ค่าตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์ และพยาธิวิทยา คลิกที่ปุ่มรายการ การบันทึกรหัส lab หน่วยบริการสามารถบันทึกโดยเลือก บันทึกรหัสกรมบัญชีกลางในช่องรหัส หรือบันทึกรหัส TMLT ในช่อง TMLT Code ตัวอย่างการบันทึกด้วยรหัสกรมบัญชีกลางในช่องรหัส เมื่อกรอกเลขรหัสลงไปแล้ว ระบบจะแสดงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องให้อัตโนมัติ เช่น Lab Code ร้อย ราคากลาง เป็นต้น จากนั้นกรอกจำนวนที่ต้องการขอเบิกในช่องจำนวน กรอกจำนวนเงินที่ต้องการขอเบิกในช่องขอเบิก เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่มรายการ เมื่อกดเพิ่มรายการเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลในช่องตารางด้านล่าง การตรวจสอบให้เลื่อนแท็บไปทางด้านขวามือ จะเห็นรายละเอียดของ Lab Code รหัส TMLT และรหัสร้อย กรณีที่เลือกกรอกรหัสที่ช่อง TMLT Code ระบบจะขึ้นข้อมูลให้อัตโนมัติ เช่น Lab Code ร้อย ราคากลาง เป็นต้น จากนั้นกรอกจำนวนที่ต้องการขอเบิกในช่องจำนวน และกรอกจำนวนเงินที่ต้องการขอเบิกในช่องขอเบิก แล้วกดเพิ่มรายการ โปรแกรมจะแสดงข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ในช่องตารางด้านล่าง เสร็จแล้วกดปุ่มปิด บันทึกค่าใช้จ่ายหมวดอื่นๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึก การบันทึกข้อมูลโดยการนำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม มีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. การกำหนดค่า 16 แฟ้ม 2. การนำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม 3. การบันทึกข้อมูล 16 แฟ้ม แบบบันทึกทั้งหมด 4. การบันทึกข้อมูล 16 แฟ้ม แบบบันทึกทีละรายการ การกำหนดค่า 16 แฟ้ม เพิ่มข้อมูลที่แฟ้มข้อมูลที่ 14 มาตรฐานแฟ้มข้อมูล ค่าใช้จ่ายเพิ่ม และบริการที่ยังไม่ได้จัดหมวด ADP เพิ่ม field TMLT Code รหัสการตรวจตามบัญชีรายการ TMLT ที่ประกาศโดยสมสท การนำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม เลือกเมนูบริการ รับข้อมูล นำเข้าข้อมูล 16 แฟ้ม เลือกไฟล์ 16 แฟ้มที่ต้องการนำเข้า เลือกสิทธิประโยชน์เป็น OFC สิทธิข้าราชการ เลือกประเภทข้อมูล สามารถเลือกได้ทั้งประเภท OP และ IP กดตรวจสอบข้อมูล โปรแกรมจะแสดงข้อมูลผู้ป่วยที่สามารถนำเข้าได้ กดนำเข้า ระบบจะทำการอัปโหลดข้อมูล โดยข้อมูลที่นำเข้าจะต้องมีการเพิ่ม field TMLT Code ในแฟ้มข้อมูลที่ 14 มาตรฐานแฟ้มข้อมูลค่าใช้จ่ายเพิ่ม และบริการที่ยังไม่ได้จัดหมวด ADP แล้ว ข้อมูล TMLT Code จึงจะแสดง เมื่อระบบอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งจำนวนการนำเข้าข้อมูลผู้ป่วย เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และกดปุ่มปิด การบันทึกข้อมูล 16 แฟ้มแบบบันทึกทั้งหมด เลือกเมนูผู้ป่วยนอก บันทึกข้อมูลจาก 16 แฟ้ม เลือกสิทธิประโยชน์เป็นสิทธิข้าราชการ กดปุ่มบันทึก เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และกดปุ่มปิด เลือกเมนูผู้ป่วยนอก บันทึกข้อมูลผู้ป่วยนอก ค้นหาผู้ป่วย OPD ให้ระบุเลข HN หรือเลขประจำตัวประชาชนของผู้ป่วย แล้วกดปุ่มค้นหา ดับเบิลคลิกเลือกรายการที่ต้องการบันทึก ให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลของผู้ป่วยให้เรียบร้อย โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลหมวด 7 ค่าตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์ และพยาธิวิทยา ในช่อง Lab Code TMLT Lloyd ตรงตามที่กำหนดใน 16 แฟ้มหรือไม่ หากถูกต้องครบถ้วนแล้วกดปิด เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งเตือน ผลการทำงานว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้กดโอเค การบันทึกข้อมูล 16 แฟ้ม แบบบันทึกทีละรายการ เลือกเมนูผู้ป่วยนอก บันทึกข้อมูลผู้ป่วยนอก ค้นหาจากข้อมูล 16 แฟ้ม วิธีการนี้คือเป็นการบันทึกแบบราย Record ให้ระบุเลข HN หรือเลขประจำตัวประชาชนของผู้ป่วย แล้วกดปุ่มค้นหา ดับเบิลคลิกเลือกรายการที่ต้องการบันทึก ให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลของผู้ป่วยให้เรียบร้อย โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลหมวด 7 ค่าตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์ และพยาธิวิทยา ในช่อง Lab Code TMLT Lloyd ตรงตามที่กำหนดใน 16 แฟ้มหรือไม่ หากถูกต้องครบถ้วนแล้วกดปิด เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งเตือน ผลการทำงานว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้กดโอเค หากมีข้อสงสัยประสานงานได้ที่โทร 02-142-3100-3 หรืออีเมล eclaimhelpdesk@nhso.go.th